สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเมนูขนมคลีนๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอให้ชื่อขนมว่าคุกกี้ถาดก็แล้วกันนะคะ เมนูวันนี้ทำมาจากแป้งอัลมอนด์นะคะ เพราะเป็นทางเลือกยอดนิยมสำหรับแป้งสาลีแบบดั้งเดิม มีคาร์โบไฮเดรตต่ำ เต็มไปด้วยสารอาหาร และมีรสหวานน้อยกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใส่ไข่ลงในอ่างผสม ตามด้วยเมเปิลไซรัป แล้วก็น้ำมันมะพร้าว เนยอัลมอนด์นะคะ หรือใครจะใช้เนยถั่วก็ได้ กลิ่นวานิลา แล้วก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งอัลมอนด์ เกลือ เบกกิ้งโซดา แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แป้งอัลมอนด์เนี่ยอุดมไปด้วยวิตามิน อี ซึ่งเป็นกลุ่มสารประกอบที่ละลายในไขมัน ซึ่งทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราได้อย่างดีเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ใส่ช็อกโกแลตชิพหรือดาร์กช็อกโกแลตชิพค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เราก็จะได้ dough แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เทใส่ในถาดอบนะคะ ให้ให้ทาด้วยเนยหรือว่ารองด้วยกระดาษไขก่อนนะคะ คุกกี้ของเราจะได้ไม่ติดถาด แล้วก็กดเขาค่ะ เกลี่ยเขาให้เท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นก็ให้โรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพอีกครั้งนะคะ แล้วก็กดเบาๆค่ะ ให้ช็อกโกแลตชิพเนี่ยลงไปในเนื้อคุกกี้ dough ของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ให้นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ แนะนำให้ลองถาดอบด้วยกระดาษไขนะคะ ในวิดีโออ่ะไม่ได้ลองเพราะว่าทาเนยไปแล้วค่ะ แต่ว่าลองดีกว่าเนาะจะได้ไม่ติด พักเขาให้เย็นนะคะ แล้วก็แซะขอบข้างๆก่อนที่จะตัดเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะแป้งอัลมอนด์มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน อี และแมกนีเซียมเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญสองอย่างต่อสุขภาพของเรานะคะ คุกกี้ของเราวันนี้มี texture ที่แบบ light แล้วก็ fluffy จากแป้งอัลมอนด์นะคะ คือถ้าใครลดน้ำหนักแต่อยากทานของหวานเนี่ย แนะนำลองให้ทำทานกันดูนะคะ คือช่วยช่วยได้ค่ะ ไม่ให้กินจุกจิก แล้วก็ขนมของเราเนี่ยถึงเป็นขนมคลีนนะคะ แต่ก็ทานในปริมาณที่พอดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ขอบคุณที่รับชม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ